ทุกคนเคยเห็นผีบ้านผีเรือนกันไหมเฟปอะรู้สึกว่าผีบ้านผีเรือนอะเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นเป็นเรื่องที่แตกต่างจากผีทั่วไปเพราะว่าผีบ้านผีเรือนอะ เขาสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าผีปกติเว้ยคือเฟปอะค่ะเคยไปบ้านลุงคนนึงเป็นเหมือน คนที่แม่รู้จักอะค่ะแต่ไม่ได้เป็นญาติกันนะไปบ้านลุงเขาที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งใกล้ๆกรุงเทพนั่นแหละแล้วคราวนี้ค่ะ พอเฟปไปถึงอะ เฟปก็ ไปนั่งรอแม่เมาแม่ก็คือจะเข้าไปเมากับคุณลุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฉันก็จะนั่งอยู่ตรงห้องที่แบบเป็นบ้านไม้อะ สองชั้นฉันก็จะนั่งอยู่ห้องข้างหน้าคุณแม่ก็จะเข้าไปนั่งอยู่ห้องข้างในสักพักมีเสียงแป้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 งเหมือนใครตีกะละมังอะค่ะนี่ก็ ใครอะไรวะก็คือ หาเสียงก็เลยมอง มองหาต้นเสียงอะก็มองไปมันหน้าบ้านลุงอะมันจะมีลานกว้างๆใช่ไหมคะมีเสียงแป้งอีกแป้งแป้งแป้งนี่ก็มองไป เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งใส่โจงกระเบน ผมจุกเตะกะละมังหน้าบ้านเตะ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 แล้วถัดไปก็จะมีเด็กอีกคนนึงแต่งตัวเหมือนกันเลยแต่นั่งกอดเข่าแล้วก็ทำหน้าอย่างเงี้ยอยู่ข้างกัน นี่ก็รู้แล้ว ไม่ใช่คนหันไปมองแบบ รำคาญสักลุงเดินออกมาอย่าไปแกล้งพี่เขา ตะโกนออกมาเว้ย นี่ก็หันไปหาลุง ลุงก็บอกว่าเออลุงเลี้ยงเอาไว้เองซึ่งลุงก็บอกว่าเขาอะ ชอบมาทักทายทุกคนเออนี่ก็ถามว่า ขอเข้าห้องน้ำได้ไหม ลุงก็บอกว่า ข้างบนสะดวกกว่าเนี่ยเดินตรงขึ้นไปข้างบนเลยมันจะเป็นบันไดแบบเข้าไปเป็นบ้านใช่ไหมคะห้องห้องโถงหน้าบ้านที่มีทีวีกับโซฟาแล้วก็เดินขึ้นบันไดไม้ถัดจากบันไดไม้ไปมันจะเป็นห้องครัวห้องกินข้าวแบบ ใดๆฉันก็เลยเดินขึ้นบันไดไปบันไดมันจะเดินปึ้งปึ้งปึ้งตรงขึ้นไปปุ๊บถึงเลยไม่มีเลี้ยวไม่มีโค้งไม่มีอะไรแล้วก็ตรงซี่บันไดอะค่ะมันจะเป็นเหมือนไม้ตีระแนงอะ ตีระแนงปึ้งปึ้งฉันก็เดินขึ้นไปเข้าห้องน้ำชั้นสอง อ่ะเข้าเข้ากึ่งอะไรเสร็จปุ๊บฉันก็ มองนู่นมองนี่เออบ้านร่มเย็นน่าอยู่เนาะอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ได้คิดอะไรคราวนี้ฉันก็กำลังเดินลงมา ฉันน่ะก็เห็นคนน่ะจากไม้ระแนงนะมองตรงซี่ไม้ระแนงอ่ะ เห็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะกำลังจะเดินขึ้น ฉันก็เห็นแต๊ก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 ขึ้นมาฉันก็แบบใครวะสักพักฉันก็เห็นลุงฉันเดินขึ้นมา แล้วเขาก็มองหน้าฉันแล้วเขาก็ยิ้มฉันก็ยิ้มแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะแต่คือลุงฉันไม่แบบลุงเป็นคนโผงผางพูดเยอะมากเขาก็ไม่พูดอะไรเว้ยแต่เขาก็ยิ้มฉันก็ เข้าห้องน้ำเหรอคะเขาก็ไม่พูดอะไรเว้ยเขาก็ขึ้นไปฉันก็ลงมา พอลงมาเสร็จปุ๊บได้ยินเสียงแม่กับลุงอะขำอยู่ในครัวเว้ยนี่ก็เลยรีบเดินไปดู ลุงนั่งอยู่ในครัวกับแม่ ใครไม่รู้เดินขึ้นไปข้างบน ฉันก็เลยตอนกำลังจะกลับ เออ ฉันก็เลยคุยกับแม่ว่าแม่ แล้วลุงอยู่บ้านนี้คนเดียวหรออะไรอย่างเงี้ย แม่บอกว่าปกติอาจจะมีป้า แต่ว่าป้ากลับต่างจังหวัด เออ ป้ากลับต่างจังหวัด เนี่ย ตอนเนี้ยลุงอะอยู่คนเดียว ฉันก็เอาละ ลุงอยู่คนเดียว บ้านลุงไม่มีใคร ฉันก็แบบ อยู่แค่สองคน แล้วคนที่ฉันเห็นคือใคร ฉันก็เลยเล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่า เป็นไปได้ว่าจะเป็นผีบ้านผีเรือน เพราะว่าผีบ้านผีเรือนนะสามารถเปลี่ยนเป็นเราได้ บ้านฉันก็เคยมี คือพี่ฉันอะเห็นว่าแบบแม่อยู่ข้างบน แต่ฉันอะอยู่กับแม่ข้างล่าง แล้วพี่ฉันก็เดินลงมาถามแม่ แม่ขึ้นไปข้างบนเหรอ บอกอืมแม่อยู่หน้าบ้านเนี่ย คือเป็นแบบเนี้ยบ่อยแล้วหลายๆบ้านอะมันจะเจอผีบ้านผีเรือนอะในลักษณะแบบนี้ ไหนบ้านใครมีไหมผีบ้านผีเรือนแบบนี้เล่าให้ฟังหน่อย เลิศนะเฟบชอบผีบ้านผีเรือนใจดีด้วย